มาพี่น้องวันนี้ก็
สิบ
ลุงพันชาวนา channel ก็กำลังแวะตลาดพี่น้อง
แปดสิบ
แวะตลาด
เก้าสิบ
ปิ้งไก่ปิ้งไก่หยังก็
ปิ้งไก่ละสามสิบห้า
ปิ้งไก่หลักสามสิบห้าพันชาวนา
นะ
channel ก็สิไปปากเซ่พี่น้อง ไปปากเซ่จำปาสักพุ่นละ
บ่มีแล้ว
พี่น้อง
บ่ปะเซและน้องไผ่ไปส่ง
แต่ แต่ยังบ่ฮอดปากเซ่พี่น้อง เอา มาพี่น้อง มาหาซื้อข้าวก่อน
บอกได้
เอาเงินกีบโล
เอาโลหนึ่งมาสามสิบ
โลหนึ่ง ค่าไม่ค่าเอาเข่ามาให้แน่
อย่าพาวเด้ออย่าพาว
สามสิบพันกีบบ่นี่ โอ้เอาฮอดสี่สิบ
เออ
เอามาเลย
เป็นสี่สิบไปเลย
เพราะว่าเพราะว่าย่านย่านมันบ่คู่แขวกัน ไปซื้อข้าวนั้นไม่ค่ากับเบิดแล้วเรือตัวนี้
เฮ็ดอะไรจ้ะ
อ่ะกับสวัสดีพี่น้อง มาฮอดเซกองแล้วพี่น้อง อ๋อ มาฮอดเซกองมาเฮือนน้องสาวพี่น้อง มาเฮือนน้องสาว มีแต่เครือมักอื้อ พี่น้อง มา มาเบิ่งน้ำกันเนี่ยเบิ่งน้ำกัน ยังกล้องสูง เครือยังนี่ คือหมกอื้อพี่น้องเอ้ยผู้ นี่ คือหมกอื้อ เก็บแถวนี้ก็ได้บ่นี่ เก็บผัก ยังกล้องชูงนี่ นี่ พี่น้อง
เขาบ่เป็นเด็ด
ผักหมกอื้อ
สั่น สั่นคนกระเด็น
ผักผักยังก็ผักอันนี้นะ
บ่เป็นเด็ด พักเงินมืออื้ออันนี้
บ่ผักตัวนี้
พักเสเวอร์ได้น่ะ
อ่า
พักเสเวอร์
ผักชะเวอร์ พี่น้อง
พักหมักเสเวอร์
ผักหมักชะเวอร์
นี่เก็บเอาโลด
เก็บไปได้ลุงเก็บบ่เป็นนะนี่
อ้าวจะกระเด็ดเพียงขอมันน่ะลุง เด็ดเขาเจ้าเด็ดยาวนี่เพียงขอมันเห็นบ่ขอมัน
เออ
นี่ขอมันนี่เด็ดเอาโลดเพียงขอมัน เขาบ่เขาบ่ให้เด็ดสั่นเขาให้เด็ดเพียงขอเพียงขอ งามมันเลยได้งามมือก็จักเฮิงไปมันสิมา
อ่ะพี่น้อง สะพรก็มา คือกันพี่น้อง
นี่ยอดมือ
สะพรก็มาบ่แม็กก็มาคือกัน เก็บผักนำลุง เอาอย่างไรมองไหม วันนี้ มามาทางใต้ มาทางใต้ทางปากเซ่ทางสารวัน โอ้ยเก็บบ่เป็นนะนี่นะ ผมบ่จักเครือยาวเครือชันเลยบ่จักเลย เป็นไปได้เด้ว่ะ
ปีนปากถุงหั่น
โอ้ยตายตาย
เก็บใส่เก็บใส่โลด
เก็บใส่โลเลย อันหัวขาได้ให้ลุงให้ลุงไปขุดขุดหาคิดเลย
พี่น้อง มาเก็บผักอยู่เฮือนน้องสาวพี่น้อง
เพราะคือบ่เห็นเสียมบ่ปะเฮา
เก็บผักอยู่เฮือนน้องสาว ผัก
เฮาบ่เฮาบ่เห็นเสียม
หลายพี่น้อง อ๋อมีแต่ผัก บ่จักแนวสิเอาเลย
เฮาบ่บ่บ่คือจัง
เอ้ยเอาเสียม
ใจอามาได้เสียมมาปะ เอาไปขุดหัวขา
มีแต่ผัก
เห็นเสียมมาหา
พี่น้องเอ้ย บ่เป็นฮอดเก็บ พี่น้องเอ้ย
มันงามเด็ก
โอ้สะพรก็ สะพรก็ย่างอยู่ มันบ่เป็นเด็ดแล้วอันนี้
เด็ดสัน เด็ดสันแล้ว ว่าเด็ดสันเด็ดเงา
เออจักสิ
บ่เป็นเฮาเฮาบ่เคยเด็ด
เออ บ่เคย
เด็ดสันแล้วก็
จักเด็กชั้นจักเด็ดยาวปานใด
เด็ดเอาเขาอีแปงเด็ดสันแล้วก็ว่ามันสั่นโพ
เออ
เงา นั่นแหละเขาบ่เป็นคนอย่าง
เอาเสียมเฮาอยู่แถวนี้ได้สะ
จักเห็นสิ
บ่เป็นเก็บนี่ อันนี้ผักผักอีหยังอันนี้ โอ้ โอ้ต้นหยัง พี่น้อง ต้นหยัง สวยงาม สวยงามมาก
ดินในป้าชีอัน
ปากเซ
อันน่ะ
สารวัน
ที่เฮ็ดก้าเบี้ยกาแฟ
มีแต่ ผักพี่น้องเอ้ย
ป้า ต้น
ลุง มาผิดมาถ่ายที่คุณว่าค่ะผิดมาคุณว่าค่ะจักหยาบจักยังอ่ะ
มาพี่น้อง เบิ่งดูนี่ สวนของน้องสาว สวนน้องสาวพี่น้องย่างมา มาเรื่อยๆ
พี่มาพี่หัวขาอยู่พี่ มาพูดหัวขาพี่ได้ลุง
เจ้าเก็บใส่ธงรถมีเก็บใส่ธงรถถ้ากันคนอยู่ในใดบ่รู้
ต้น อ่ะขุดหัวข่านำสะพอน เออเธอมันสิเหยียบเบิดแล้วผัก
บ่เหยียบกะลิกเอาทั้งหยามันก็มีอยู่
นี่มักนัด พี่น้องมักนัด มามักนัดมักนัดมักนัดนี่นี่นี่ เป็นตาเป็นตาอยู่นี่มักนัดมักนัด นี่ โอ้โหมักนัด อ่ะมามา มาย่างมาแล้วพี่ โอ้ยบ่เป็นเก็บดอกอันนี้จะเที่ยวยอดได้ยอดยามันบ่เป็นเก็บอันนี้มีแต่ยอดผักพี่น้องเอ้ยมามาย่างมาพี่ย่างไปตามว่างมันเด้อย่างไปตามว่างมันเป็นเรื่องส่วนส่วนน้องสาวพี่น้องมึงดูอยู่ตามภูตามผาตามภูได้นี่เนาะพี่น้องเนาะตามภูได้นี่เอ้ยสะพอนเฮ็ดหยังน่ะ
มาคุดัวค่ะพี่
เอ้ย
อืม
โอ้สิเอาแบบใดอันนี้ขุดเป็นกอเป็นกอแล้วบ่
แม่นขุดเป็นก่อขุดเป็นก่อแล้วเพราะว่าเฮาน่ะ
มาพี่น้องมาขุดหัวข่าน้ำกันพี่น้องบ่แม่นหัวข่าหัวหึ้นหัวหึ้น
มันต้องค่อย
โอ้ยเสียมก็อ่อนอะลีน
ขุดปีนหน้ามาทางนี้ไหมฉันมันก็เออมันก็มันก็เห็นแต่เห็นแต่ทางหลังเลยมันบ่เห็นทางหน้า
โอ้ยเสียมก็ร่อนเลยฮะ
เอาใหม่เอาใหม่มันมัน
มาขุดกันมันหัวเข่าเนี่ยคู่พี่น้อง
มันหัวเข่ายังคู่เมื่อต้มกินได้ปะลุง
อืมมาต้มกิน
ขุดมาต้ม
นี่
อันนี้บ่มีหัวอันนี้ค่ะบ่มีหัว
หัวก็เอามาปลูก
อันหัวน้อยๆ
เห็นบ่หัวมัน
นี่มันจึงเห็นได้ชัดเจนมึงเด้อนี่เด้องามงามหัวขามีเตหัวขาเนาะหัวขาอันหัวขาป่าแต่ว่ามันก็เป็น
มาพี่น้อง ลุงมาขุดหัวขาพี่น้องเอ้ย
ลุงพันธุ์ชาวนา channel ขุดหัวขาเอางาเอาเงางามๆเด้อลุงเอาเงาใหญ่ๆงามๆจังได้น่ะ
ลุงพันชนะชแนล ชุดงามเลยเบิ่งลองเบิ่ง
อะคุย
โอ้ย
เด้อลุงลุงพันธุ์ชาวนา channel ขุดหัวข่าเงางามงาม นี่ก็มา
โอ้โห นี่
มาเซกองเด้อมื้อนี้
อยู่เชกองพี่น้อง
นี่ เงามักงามงาม
เบิ่งดูนี่ อยู่เรือนน้องสาว เชกองพี่น้อง
อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือเบิ่งก็ถ่าย อันนี้ก็คือจะเป็นป่าหัวข่าแล้วก็ป่าหัวจังคูมันก็หลายผู้ป่าหัวจังคูแห่งหลายผู้งามๆนึงผู้
นี่ ว่าหัวคานี่ยอดมันพี่น้อง
ยอดมันก็เอารถลุง
ยอดหัวคา มาพี่น้อง เบิ่งดูหัวมันนี่ หัวเข่าเนี่ยคูพี่น้อง นี่นี่นี่หัวเข่าเนี่ยคูแม่นบ่ล่ะ เอิ้นคือกันบ่
อืมแม่นแม่น
หัวเข่าเนี่ยคู
มันข้าวยาคูมันค่ะ
มันค่ามันเนี่ยคู
แม่น
พี่น้อง นี่หัวมัน
เออ เออ
มันบ่เป็นคุดเด้
ฮะ
บ่เคยขุดนั่นจักเทื่อ
มันก็ได้เทื่อละหัวเทื่อละหัวเด้ลุง เด้อลุงสิมาขุดมันเข้าจังคู หัวมันเข้าจังคู
อื้อหือแล้วอุ้ยเลย นะ
อือ
มันบ่เป็นขุดอ้าย ขุดเอาไปปลูกจะได้อยู่ ฉันเอาไปปลูกจะเป็นอยู่นี่ ไปปลูกเป็น
อืม
แต่หัวมันบ่เป็นบ่เป็นขุด
อืม
นะอัน
นี่
จับเอาสำนี้แหละมาพี่น้อง บัดนี้ก็สิ ได้เบิดเลยพี่น้อง ไว้หัวข้าวยังพูด กับผักหมักชาวเวอร์กะ ผักไอ้นี่ก็ได้เบิดเลย หัวข่าก็ได้มันละ สิสิได้กลับบ้านพี่น้องสิได้เมื่อบัด ไป พี่น้อง มาพี่น้อง นี่ก็ กลับ เมื่อแต่เชกองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กลับเมื่อสวรรณเขต เด้อ มาพี่น้องมา เอา เอาเอาเอา สิลงไปเอาเหล้าบ่
เออแล้วเอา
มาพี่น้อง
เอาเหล้าก่อนบ่
ลุงพันธ์ชนะ channel ก็เอาเหล้าก่อนพี่น้อง
เอาเมื่อผ่านป่ะ
เอาเหล้าเมื่อแกงก่อน
เอาเหล้าเมื่อผากป้ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าย่อ
เอาเอาเหล้าเมื่อผากป้ากันเด้อเพราะว่า
เขาสิแต่เขาสิว่าเนาะชุมนี่เห็น
ป้า ป้าช่างว่าจะกินเหล้าว่ะ จะกินแกงเหล้า
เอากับป้าว่าวอยู่เด้ป้าว่าว่าคันสะพอนไปไม่ได้แล้วเราว่ะ
เออเฉพรไปได้เหล้าแล้วว่ะ
มันเป็นแคมทางเด้อพี่น้องมีสุดทางเลยพี่น้องมันบ่แม่นคงมีเจ้าของอะนะ อะนะมันก็เลยแบบเอาเอาได้นะ
โอ้พี่น้อง
ตัด
ไป
เมื่อเราก็ปอกแล้วก็แก
<laughs>
เอาเหล้าเอาเหล้า
เอาเหล้า
เอาเหล้าเมื่อแกง
เอาเหล้าบ่อยู่สวรรค์นะเขตมันบ่มีเหล้า
อยู่
เอา
อยู่สวรรค์แล้วอยู่สวรรค์แล้วบ่มีเหล้า บ่มียอดเหล้า
บ่มีไดบ่มีอ่ะ
แม่
อันนี้ อันนี้มีเจ้าของบ่
บ่บ่
อ๋อ
อันพอได้พอได้มื้อ
ก็เลยอยากได้
พอได้มื้อแกง เที่ยวไซนี่
ผ่า
แต่ว่าน่าเขต
มามาแต่อันนี้นะน้องเป็ดนี่
มาแต่น้องเป็ดเด้
โอ้
มาแต่เฮือนพี่น้องก็เลยมาแหว่
ถ้าแป้งน้องเป็ด
มาส่งน้องสาวอยู่นี่น้องเป็ด
เฮ้ย
ยิ้มยิ้มยิ้มสะพอน
แม่ละทายเนี่ยเออ
สะพอน
มาแต่ใส่อ้าย
เด้อเด้อเด้อ
โอ้ย ไปตัดคู่เนาะตัดบ้านแม่เลยที่
โน่
นี่เออเอาปีไปแกงไก่นี่มันไงนี่ปี
เอาแล้วแล้วปีกะให้เฮ้ยมากวยชุบไปเอาให้เมียในเมียอยาก
ขอกินแล้ว ขอเอาไปขอไปเอากินแล้วกิน
ไปเอามาให้เมียในเมียอยากกินฮะนี่ดิบมันเนอะอย่าเอากูชุง
น้องเอ้ยเรา
กินบ่ได้
เอาเราเมื่อผากป้ากันเด้
เอามือเบิ่ง
กินบ่ได้เฮ้ย
เอามือเบิ่งเนาะ
นายลายพ่อนี่
เอาเราเมื่อผากป้าก่อน
ชิดเอาให้ได้ลุงก้อมใหญ่หนึ่งนะบ่เจ้าหาเอานะนี่นี่ก้อมใหญ่ใหญ่หนึ่ง
บ่ฮู้ได้ว่ามันเป็นอะไร
ยัง
บ่ฮู้ได้ว่ามันสิชมบ่หรือบ่
เล่าฮะ
เออมัน
โอ้มันแกงได้อยู่แล้วยอดมันอ่อน
โอ้ยความมันแซ่ ความมันแซ่
เบิ่งเบิ่งลองปอกเบิ่ง
แต่ต้นตำนะเฮาก็ตัดตำ
ลองปอกเบิ่งกินเลยกินเป็นใน
แต่มันมีแต่ไหนก็เคยว่า
อยู่บ้านเฮาก็บ่มีเนาะ
บ่มีแล้วบ้านเฮา
นี่ ตัดกองไว้กองไว้ให้เด็กน้อยเขาเอาโหลดเก็บโหลด
ดินเขามันอุดมสมบูรณ์เนาะ โอ้งามครับ
ตัดกองไว้กองไว้โลดมันอ่อนกำลังอ่อนมาพี่น้องวันนี้ก็สิได้เมื่อเลย
ไข่
เอาเหล้าแล้วแล้วก็เมื่อมาพี่น้องบ๊ายบายขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถพี่น้องวันนี้อยู่มาแต่เซกองพี่น้องเด้อ